สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน นี่ มาชมบรรยากาศริมถนนหนทางกันเห็นไหมคะ อุดอู้มากเลยค่ะหลายวันนี้บอกได้เลย <laughs> ค่ะเพื่อนๆนะคะข้ามฝั่งนู้นค่ะโน่นเห็นไหมคะเห็นป้ายแดงๆไหมคะเนี่ยแหละค่ะ ร้านอาหารที่เจ๊เกียวนะคะ มาซื้อตอนเที่ยงให้ทีมงานแล้วก็อ่าครอบครัวทานกันค่ะ เราจะเข้าไปดูนะคะว่าในนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะคะข้ามถนนก่อนค่ะเพื่อความเห็นไหมคะข้ามฝั่งมาแล้วเจอก่อนเลยนะคะร้านกาแฟเดี๋ยวสั่งกาแฟก่อน อืมกาแฟ ปั่นค่ะ ไปเลย คาปูชิโน่ปั่นเดี๋ยวออกมาเอานะ นี่เดี๋ยวจะบอกอะไรให้นะคะเขามีบาร์โค้ดอยู่นะคะสะสมแต้มค่ะสะสมแต้ม <laughs> เดี๋ยวค่อยมายิง เข้าไปก่อนร้านข้าวแกงว่ามีอะไรบ้าง เราก็เข้าไปถึงแล้วค่ะนี่เลยค่ะหน้าร้านตอนนี้ปรับปรุงโฉมใหม่ค่ะเป็นร้านข้าวแกงแล้วนะคะเห็นไหมคะ <laughs> หน้าเข้าหน้านั่งนะคะสะอาดถูกอนามัยค่ะเข้าไปเลยค่ะ เอ๊ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะจุดคัดกรองเป็นไง แกงอ่าต้มข่าไก่เห็นไหมคะ อ่าต่อมาค่ะ อันนี้แกงอะไรแกงไก่ค่ะเขียนแกงเขียวหวานไก่ ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะก็คือ ไข่พะโล้ แกงไก่นะคะขอแนะนำนะคะต้องกินคู่ไข่พะโล้ค่ะ แกงผัดพริกปลาดุก อืมข้างในนู้นอยากจับฉ่าย บางทีนะคะนี่ค่ะโอ้โหน่าทานมากเลยค่ะเครื่องในไก่นะคะ ยุคนี้หมูแพงเราหันมากินเครื่องในกันบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ อ้ายผัดพริกกรอบโหนี่กับข้าวเริ่มจะหมดแล้วนะคะบางตาลง เดี๋ยวพี่เกียวขอสั่งอันนี้ดีกว่านี่ อันนี้เฮียคอมเมนต์มาเลยค่ะผัดพริกปลาดุกน่า เห็นไหมคะหน้าตาสวย